วิธีทำต้มฟักเขียวใส่ซี่โครงหมูอาหารพื้นเมืองสูตรภาคเหนือครับกับแม่แดงนะครับวิธีการทำจะเป็นอย่างไรกับแม่ครัวนะครับคุณแดงนะครับผมคุณแม่ผมเองครับเราไปชมพร้อมกันเลยครับผมซึ่งวัตถุดิบหลักนะครับก็คือฟักเขียวนะครับก็คือฟักตัวนี้นะครับผม นี่นะฮะเดี๋ยวคุณแม่แดงนะครับจะเป็นคนปอกนะครับผมซึ่งหลังจากปอกเปลือกนะครับแล้วก็หั่นออกมาแล้วนะครับแล้วก็จะได้เป็นทำเป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับขนาดพอคำท่านผู้ชม นี่นะครับผมขนาดพอคำนะครับ อันดับต่อมาก็คือเป็นซี่โครงหมูนะครับก็ใช้ซี่โครงหมูจากตลาดท่านผู้ชมก็ซื้อมานะครับไม่ยากครับนี่นะครับ หั่นเป็นชิ้นพอคำเช่นเดียวกันครับ ซึ่งระหว่างที่เรารอนะครับเรารอการเตรียมเครื่องปรุงต่างๆแล้วก็ส่วนผสมต่างๆตอนนี้คุณแม่ก็ทำการตั้งหม้อแล้วนะครับหม้อน้ำนะครับท่านผู้ชมนี่นะฮะ ซึ่งคลิปนี้เราใช้ถ่านไฟนะครับสีดำเลยจากต้นลำไยนะครับไม้ลำไยที่มีการตัดแต่งกิ่งเนาะพ่อพลเป็นคนทำนะครับแล้วก็เอามาใช้ในการหุงหาอาหารนะครับทำกับข้าวถูกด้วยแล้วก็ทำเองด้วยครับผมนี่ไฟแรงด้วยครับ อันดับต่อไปนะครับคุณแม่ก็จะทำการใส่ นี่ครับน้ำเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวคุณแม่ก็จะใส่ ซี่โครงหมูนะครับที่เรา หั่นไว้เรียบร้อยนะครับ ใส่ตอนร้อนๆนะครับเพื่อลดอาการคาวนะแม่เนาะ นี่ฮะ เดี๋ยวเราก็ทำการปิดฝาก่อนเนาะ เราก็จะปิดฝาครับประมาณกี่นาทีครับแม่ ประมาณครึ่งชั่วโมงครับคุณแม่บอกไว้นะครับ อันดับต่อไปเราจะมาดูเครื่องปรุงนะครับซึ่งใช้ในการปรุงน้ำซุปของเราให้อร่อยนะครับเริ่มต้นที่น้ำตาลทรายนะครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะกะปิก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเช่นเดียวกันกระเทียมท่านผู้ชมกระเทียมหรือว่าหอมขาวนะครับแบบว่าแกะแล้วตำแล้วนะครับประมาณนี้นะครับผมแล้วก็คนอนิดหน่อยหนึ่งก้อนนะครับเพิ่มความกลมกล่อมนะครับผม และก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือซีอิ๊วนะครับซีอิ๊วขาวนะครับพร้อมแล้วเราไปปรุงกันเลยครับผม โอ้โหแบบ หอมท่านผู้ชมผมตอนนี้ผมหอมแบบ เนื้อต้มมากกระดูกต้มมาก กระเทียมใส่เข้าไปครับนี่ คนอกับ อะไรแม่ กับเกลือนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายนะครับต่อไปก็จะเป็นกะปินะครับผมกะปิ นี่ อืม กะปิแล้วก็ซีอิ๊วขาว นี่ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะใส่ฟักเขียวเลยนะครับที่เตรียมไว้นะครับผม ผมอยู่ใต้ลมตอนนี้หอมไปแล้วครับ โอเค ตอนนี้เต็มซุ้มหม้อเลยครับท่านผู้ชม อาหารเมืองเมืองอันนี้อาหารเหนือไหมครับแม่อืมเป็นอาหารเหนือนะครับ แบบว่าต้มแบบเมืองเหนือนะครับ อาหารพื้นเมืองภาคเหนือครับผม นี้เราก็จะปิดฝานะครับ ทิ้งไว้อีกจนฟักสุกนะครับ คาดว่าประมาณ ยี่สิบ ถึงครึ่งชั่วโมงเนาะ ยี่สิบ นาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะครับผม โอเค เรามาเปิดดูกันนะครับ อือหืออันนี้ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าๆเนาะ ตอนนี้ใส่รากผักชีด้วยครับ ซึ่งก็เป็นสูตรเด็ดนะครับ อาหารเมนูต่างๆ ถ้าใส่รากผักชีเมนูต้มเมนูอันนี้ก็จะอร่อยขึ้นเนาะแม่เนาะ นี่ อืม ดูสิครับ ดูสิครับท่านผู้ชม น่าทานมากๆครับ อันนี้เรียบร้อยนะคุณแม่เนาะ นี่อืม ชิมสักเล็กน้อยก่อนนะครับ อืมท่านผู้ชมน่าทานมากๆครับ ตอนนี้นะครับ นี่ เราจะเอาแบบให้มันสุกหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมีแม่หลวงอุ่ยแก้วจะได้ทานด้วยนะครับ นี่ เราจะปรุงใส่นะครับ ผักชีโรยหน้าสักนิดนึงนะครับ เพิ่มความหอมนะแม่เนาะ อืม บางทีบางคลิปเราก็จะมี เห็ดหอมด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเราทานแบบเมืองๆก็ทางภาคเหนือก็ง่ายๆแบบนี้ก็ได้ท่านผู้ชม ก็พอทำทานแล้วก็อร่อยได้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวตักใส่ถ้วยก่อนนะครับ อืม อืม ดูสิครับท่านผู้ชม นี่นะครับ น่าทานมากเลยครับ เรียบร้อยท่านผู้ชม น่าทานมากเลยนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องมาเข้าครัวกับน้องแพนคุกกิ้งด้วยนะครับ ลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับกับอาหารพื้นเมืองภาคเหนือนะครับ แบบง่ายๆท่านผู้ชมก็คือ แกงฟักเขียวใส่ซี่โครงหมูท่านผู้ชมอร่อยมากๆเลยนะครับ ต้มนะครับฟักเขียวใส่ซี่โครงหมูอร่อยมากๆเลยครับ อาหารพื้นเมืองภาคเหนืออร่อยสุดๆเลยครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับผม สวัสดีครับ